สวัสดีทุกคน นี่เราเอง ชื่ออาย อายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่า story เรื่องราวการลดน้ำหนักฉบับสั้นๆของเรา จริงๆอ่ะเราเป็นคนอวบมาตลอดชีวิต ถ้าไม่เชื่อดูนี่ นี่มห้า นี่ปีหนึ่ง นี่ปีสี่ นี่หลังทำงานไปสองปี นี่
นี่ก่อนท้อง
และนี่ก็คลอดแล้วอ่ะ ทุกคนคงสงสัยว่านี่คลอดแล้วจริงๆเหรอ คลอดแล้วจริงๆเว้ย และนี่คือปัจจุบัน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอายอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่อายอยากทำมากๆมานานแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ได้ทำสักทีนะคะ ก็คือ how to การลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน สอง เดือนนะอายอยากบอกทุกคนอย่างหนึ่งว่าอายอ่ะผ่านการลดน้ำหนักมาเป็น สิบ ยี่สิบ ครั้งแล้ว ไม่เคยมีครั้งไหนที่สำเร็จเลยนะคะ ไอ เอฟ ก็เคยทำ คีโตก็เคยทำ ออกกำลังกายก็เคยทำ อดอาหารก็ทำมาแล้ว
หรือแม้กระทั่งกินยาลดน้ำหนัก เราก็เคยกินมาหมดแล้ว
ดังนั้นการลดน้ำหนักครั้งนี้ของเรานะคะ จะไม่อดอาหาร ไม่ออกกำลังกาย ไม่กินยาลดน้ำหนัก ไม่ ไอ เอฟ แล้วก็ไม่คีโต ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดกันถึงวิธีการลดน้ำหนักนะคะ ไอขอบอกก่อนว่าน้ำหนักที่พีคที่สุดของไอก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก ประมาณนี้นะคะ หกสิบหก นี่คือน้ำหนักเพียวๆที่มาจากการกินเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับการท้องใดๆนะคะ แต่ว่าพอไอท้องอะน้ำหนักมันก็ขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังคลอดก็ลงมาประมาณ หกสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง เดือนหลังจากคลอดมาแล้วเนี่ยที่เราปั๊มนมต่างๆ ก็ลงมาจนถึงเหลือประมาณ หกสิบห้า หกสิบสี่ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักของไอนะคะ อยู่ที่น้ำหนัก ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ถือว่าน้ำหนักเราอะลงมาเยอะมากๆประมาณ สิบ กิโลได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเราทำยังไงในคลิปนี้นั่นเองนะคะ ห้า ข้อหลักในการลดน้ำหนักของไอนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนข้อแรกก็คือเราจะต้องกินให้ครบ สาม มื้อแล้วก็กินให้ครบ ห้า หมู่นั่นเอง คือเราต้องได้สารอาหารอย่างครบถ้วนนั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าร่างกายเราอะต้องการสารอาหารครบถ้วนแบบไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายเหมือนที่เราเรียนกันตอนเด็กๆเนาะข้อนี้คือจำเป็นมากๆนะคะ ทุกคนดังนั้นเวลาที่เรากินอ่ะก็ควรจะกินครบห้าหมู่นะคะ ทุกคนไม่ควรขาดอะไรเลยนะคะ เพราะมันจะลดน้ำหนักได้แบบดีมากๆนะคะ ข้อที่สองนะคะ ทุกคนก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงของทอดของมันกะทินั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าสามอย่างเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่มไขมันในร่างกายเราเนาะเพราะว่าครั้งนี้เราต้องการลดน้ำหนักเพื่อลดไขมันในร่างกายเรา เราก็จะไม่เป็นการกินไขมันเข้าไปเพิ่มเพื่อให้มันแบบเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของการกินอาหารในครบห้าหมู่มันก็จะต้องมีแบบไขมันต่างๆเนาะเราก็เลือกเป็นไขมันดีแทนนะคะ ทุกคนหรือว่าจะกินเป็นแบบวิตามินอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยที่สามนะคะ ทุกคนก็คือต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอก็คือ นอนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยถือว่ากำลังดี แต่ว่าถ้าใครที่แบบเป็นคุณแม่หลังคลอดเหมือนอายหรือแบบมีเบบีตัวเล็กอะทุกคนก็จะไม่สามารถนอนยาวได้เนาะดังนั้นเราก็ใช้เป็นแบบ nap nap แต่ละแบบ nap nap เอาอะทุกคนนึกออกปะแล้วก็นับรวมกันให้ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ มันก็จะช่วยในการเผาผลาญร่างกายได้ดีมากๆนะคะ แล้วข้อที่สี่นะคะก็คือเป็นการดื่มน้ำค่ะทุกคนนี่ เราก็จะมีขวดน้ำแบบนี้อยู่นะคะทุกคนก็คือขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยสามารถดื่มได้สองขวดต่อวันนะคะทุกคนก็คือดื่มน้ำสามลิตรต่อวันนั่นเองมันก็จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญ ร่างกายเราก็จะเผาผลาญได้มากขึ้นเผาผลาญไขมันต่างๆนะคะแล้วก็ผิวพรรณต่างๆหน้าของเราก็จะใสขึ้นด้วยนะคะอันนี้คือผลพลอยได้จากการกินน้ำเยอะๆนั่นเองแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่ห้าข้อที่ห้านี้คือโปรตีนต้องถึงนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าเราอ่ะจะลดน้ำหนักโดยที่เราจะเน้นการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเราต้องการให้ไขมันอ่ะมันอยู่ต่ำกว่ากล้ามเนื้อนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าทุกคนเข้าใจหลักการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะกล้ามเนื้อเราอะถ้ามันอยู่เยอะถ้ามันเยอะกว่าไขมันนะคะทุกคนมันก็เหมือนแบบสองเส้นนี้เนาะอันนี้เป็นกล้ามเนื้ออันนี้เป็นไขมันนะคะทุกคนถ้ากล้ามเนื้อมันอยู่สูงไขกว่าไขมันเนี้ยเวลาที่มีอาหารเข้ามาตรงนี้ค่ะทุกคนมันก็จะเผาผลาญได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า เรามีไขมันที่สูงกว่ากล้ามเนื้อนะคะทุกคน กล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเตาเผาพลังงานใช่ไหมมันก็จะเผาส่วนข้างล่างนี้แต่ไอ้ส่วนข้างบนเนี้ยมันไม่มีวันเผาถึงเลยอะทุกคนดังนั้นเราจำเป็นต้องทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันขึ้นมาสูงกว่าไขมันให้ได้นะคะสิ่งที่ทุกคนต้องมีในการลดน้ำหนักครั้งนี้นะคะไอแนะนำให้ทุกคนมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถวัดมวลร่างกายของเราได้นะคะทุกคนมันมีเยอะมากใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยถูกๆอะทุกคนเยอะมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเราซื้อของที่มันแบบมีคุณภาพนิดนึงมันก็จะสามารถวัดแบบมวลร่างกายของเราได้ตรงกว่านะคะทุกคนทุกคนก็ลองไป search ดูนะคะยังไงเดี๋ยวไอขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วกันนะคือจะบอกว่ามันดีตรงที่เราอ่ะจะรู้ว่าน้ำหนักที่ลงของเราแต่ละวันอะอะไรมันลงไปกล้ามเนื้อลงไปหรือเปล่าหรือว่าไขมันลงหรือว่าน้ำในร่างกายมันจะสามารถวัดได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเห็นเลยว่า ร่างกายเราอายุเท่าไหร่เออแล้วก็มีแบบมีแฟตเท่าไหร่ก็มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันดีมากๆมันทำให้ทุกคนลดน้ำหนักได้อย่างดีมากๆอ่ะอยากให้ทุกคนทำอะไรพวกเนี้ยเป็นระยะเวลาอย่างน้อยอะประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะคะทุกคนเพราะว่าที่เราต้องทำหนึ่งเดือนเต็มขึ้นไปอ่ะ มันจะช่วยส่งเสริมให้เราอ่ะเป็นคนมีนิสัยแบบนั้นค่ะทุกคนก็คือเราจะสร้างนิสัยใหม่ของเราด้วยการทำมันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็จะกลายเป็นนิสัยแล้วเราก็จะทำมันได้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนต่อไปเรื่อยๆในตราบที่ทุกคนแบบอยากลดน้ำหนักเนาะหลักๆการลดน้ำหนักของไอก็อยู่ประมาณนี้นะคะยังไงทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะส่วนถ้าใครที่ลดน้ำหนักแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันลดได้ดีมากเลยวิธีนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกไอกันด้วยนะคะไอก็จะแบบเออได้ดูว่าแบบทุกคนลดน้ำหนักกันแบบเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะสู้ๆนะคะทุกคนจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเลยทุกคนถ้าเราลดน้ำหนักครั้งนี้ใช่ไหมแล้วเราลดแบบถูกต้องถูกวิธีกล้ามเนื้อเราเยอะกว่าไขมันอะไรอย่างเงี้ยต่อไปอ่ะที่เราหยุดลดอ่ะใช่ปะเราก็จะไม่กลับมาอ้วนง่ายๆแล้วนะคะทุกคนแต่ถ้าวันนี้ที่ทุกคนแบบกินไม่ดีไปอะไรเงี้ยพรุ่งนี้กลับมากินดีนะคะ มันก็จะ balance ชีวิตทุกคนแล้วก็จะ happy ได้มากขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราลดน้ำหนักเพื่อต้องกินแบบนี้ตลอดชีวิตอะแต่เราลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นเพื่อให้แบบร่างกายระบบร่างกายของเราดีขึ้นแล้วเรากลับมากินของอร่อยได้ต่อๆไปอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะ happy มากๆเลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย